สวัสดีครับอยู่กับผม KaiTonG ครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนบีบีกันปืน AUG A1 นะครับผมปืนอักนั่นเองนะครับผม นี่ครับเป็นค่ายของ Snow Wolf นั่นเองนะครับผมเป็นระบบไฟฟ้านะครับ แต่แมกกาซีนก็เป็นแบบปั่นลานนะครับผม โอเคนะครับผมนี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้ AUG มันมีหลายแบบ A1 A2 A3 นะครับผม แต่ถ้าอยากรู้ว่ามันต่างกันยังไงระหว่างแต่ละ A2 A3 ก็ไปหาบน Google สิครับ ผมขี้เกียจอธิบาย และขี้เกียจแปลรูป <laughs> ทำไมวะ พอเถอะ โอเคครับมานี่คือวิธีใส่แบตนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวแบตมันจะอยู่หลังพานท้ายนะครับผม เราต้องแงะออกมานะครับผม นี่ครับแงะออกมาบิดก่อน บิดให้มันแบบว่าไงหรือเราอาจจะใช้ไขควงปากแบนแงะเอาก็ได้นะครับผม ปากแบน แงะเอาอย่างนี้ก็ได้เลย นี่ครับ แงะเอา นี่เรียบร้อยครับ นี่ครับช่องใส่แบตนะครับผม โอเคปะแล้วก็ทำการใส่กันเลย ทำการใส่กันเลยนะครับผม แบตเตอรี่นี้ก็เป็นแบตลิโพนะครับ ก็ต้องอยู่แล้ว แต่บีบีกันบางรุ่นเขาจะแถมแบตจากโรงงานที่เพิ่งซื้อมาใหม่เลยก็มีนะครับผมแต่วิธีการใช้แบตนี้ผม อ้างว่าไปหา search เอาบน YouTube ก็มีนะครับ โอเคครับใส่นี่แล้วก็หันไปอย่างนี้แล้วก็เราก็ใส่ด้านนี้ไปนี่ครับ แต่ผมจะแต่กล้องอาจจะไม่เห็นหน่อยได้เท่าไหร่โอเค จากนั้นครับเราก็เสียบมันเข้าไปเลย ตรงรู้ป่ะนะโอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็จะสาย เดี๋ยวนะผม เก็บสายแป๊บนึง เก็บสายแป๊บนึงเก็บสายแป๊บนึง เก็บสายแป๊บนึง นี่ครับเก็บสายเรียบร้อย จัดสายดีๆนะครับผม นี่เราจากนั้นก็ใส่ลงไปเลย นี่ครับ โอ้ย เอานะ ผม นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาตอนนี้เราก็ อันนี้ก็จะลืมอธิบายเนี่ยครับผมนี่คือปุ่ม save นะครับผม ปุ่ม save มันก็จะเห็นอยู่แต่ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปมุมอีกมุมมองบุคคลที่หนึ่งกันแล้วกันนะครับผม จะต้องใช้ปุ๊บ GoPro ถ่ายนะครับ ก็มาแล้วเราตัดกันเลย